สุญญตาแท้ๆก็คือใจของเราเองนั่นแหละ สุญญตาแท้ๆก็คือใจของเรานั่นแหละ แต่เรากลับจะเอาใจของเราเนี่ย ไปหาอะไร จะเอาใจของเราเนี่ยไปเอาอะไร เรากลับเอาใจเราเนี่ยไปหาพระนิพพาน กลับเอาใจของเราจะไปเอานิพพาน แต่แท้ๆเมื่อคือใจของเรานี่เอง เราเอาใจของเราไปรังเกียจสิ่งที่เราไม่ถูกใจไม่พอใจเพราะเราจะไปเอาอย่างอื่นซึ่งเราคิดว่ามันมีความสุขยิ่งกว่า สิ่งนี้มันไม่ใช่ความสุข เรารังเกียจสิ่งที่ไม่ถูกใจไม่พอใจที่มันคับแค้นใจที่มันอึดอัดคับข้อง เราจะเอาความสบายเราจะไปเอาความสงบไปเอาความว่าง ไปเอาความเบา ไปเอาความโปร่งโล่งเบาสบาย แต่ใจไม่เป็นอย่างนั้นเลย ใจไม่มีทั้งความโปร่งโล่งเบาสบาย ไม่มีทั้งความสุขไม่มีทั้งความทุกข์ ไม่มีทั้งความแน่นอึดอัดไม่มีทั้งความทึบไม่มีทั้งโปร่งโล่งเบาสบายใจเป็นสภาพรู้อย่างเดียว มีสภาพรู้อย่างเดียวตัวตนของใจไม่มีเป็นศูนย์ไง เป็นศูนย์เพราะว่าตัวตนของมันไม่มีไม่ใช่มีเลขศูนย์ คือศูนย์คือตัวตนของมันไม่มีมันไม่ใช่ทั้งสุขและไม่ใช่ทั้งทุกข์ ใจมันมีสภาพที่มันไปเอาอะไรไม่ได้และมันจะไปรังเกียจอะไรก็ไม่ได้ จะไปผลักไสอะไรก็ไม่ได้จะไปเอาอะไรก็ไม่ได้ใจไม่มีสภาพที่ไปดิ้นรนผลักไสทุกข์ไปเกลียดทุกข์ ใจไม่มีสภาพที่จะไปรักสุขได้ เพราะมันเป็นความไม่มีตัวตนเลยไม่ใช่เลขศูนย์ แต่เปรียบเทียบว่ามันเปรียบเหมือนศูนย์ จะไปเอาอะไร มันก็เป็นบวกบวกบวกขึ้นไปไม่ใช่ศูนย์ ไปรังเกียจอะไรดิ้นรนผลักไสอะไร มันก็เป็นลบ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 มากขึ้นไปไม่ใช่ศูนย์ ท่านจึง เรียกศูนย์นั้นว่า สุญญตา เพราะไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย ไม่คิดจะไปเอาอะไรเลย และไม่ดิ้นรนผลักไสอะไรเลย เพราะใจของตัวเองนั่นแหละ ผู้ใดพบใจ ผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจ ผู้นั้นถึงพระนิพพาน ใจของตัวเองนั่นแหละแต่เราพลาดถนัดที่จะเอาใจไปหา นิพพานนอกใจ เนี่ยจึงเขียนไว้ที่หน้าปกนะ หลายคนเนี่ย ดิ้นรนแสวงหาหนทางไม่มีที่สิ้นสุด แต่บางคนน้อยคนนัก ที่สิ้นสุดเพราะหยุดแสวงหาคือจบที่ใจของตัวเอง